สบายดีปีใหม่ท่านผู้ชมสบายดีปีใหม่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่ถือว่าเป็นมื้อแรกของปีเลยเนาะเป็นมื้อทำอิฐของปีเลย มื้อนี้พวกเราทีมงานมาเที่ยวคอนพะเพ็งท่านผู้ชมถือว่าเป็นน้ำตกตาดที่ใหญ่ที่สุด เนาะ ของแขวงจำปาสักเราหรือว่าอยู่ในภาคพื้นอาซีของเราเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็แขกคนมาเที่ยวหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าเป็นมื้อพักผ่อนอีกมื้อหนึ่งเนาะ ที่ว่าหลายๆคนมาเที่ยวกับครอบครัวหรือว่าหมู่กองสองชั้นนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านนอกเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นบ่อนจอดรถเด้นี่เห็นบ่ รถเต็มเลยมื้อนี้ถือว่าครึกครื้นเนาะมีทั้ง อ่าแขกต่างชาติและก็ พ่อแม่พี่น้องภายในประเทศเราเองเนาะมาเที่ยวมาชม อยู่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องเนาะมีเครื่องลาวเครื่องหลวงพระบางเครื่องอ่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นลายกาคอนพระฟอกพระเพ็งเนาะ นี่ก็ เป็นบักตาลน้ำตาลเอ้อน้ำตาลก้อนเนาะน้ำตาลก้อนบ้านเรา อ้อมีน้ำผึ้งขายอีกอันนี้น้ำผึ้งสดบ่นี่
โดย
โอ้อันนี้น้ำน้ำผึ้งสดๆปาทิโธมีเหล้าบองยาอีกโอ้ยาสู้กำลังบ่นี่นะ ยากับแก้ได้นี่ โอ้อันนี้งูเนาะงูหยังงูสิง
งูสิงงูจงอาง
โอ้งูสิงงูจงอาง
งูเห่า
อ่ามีหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องอยู่ด้านหน้า ก่อนที่จะเข้าคอนพะเพ็งก็สามารถซื้อเครื่องเป็นที่ระลึกได้ นี่ตัวนี้ก็หกสิบพันกีบเนาะถามเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า กาคอนพะเพ็ง
เสือน้ำตกคอนพะเพ็ง
ไปเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งด้านในคอนพะเพ็งเนาะว่าปีสองพันยี่สิบสี่นี่ เพิ่นมีหยังแหน่เปลี่ยนแปลงเราก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะจะอัปเดตสู่ท่านผู้ชม ได้เบิ่งไปพร้อมๆกัน
งามเฮ้ยงามอะไรเลย
ไปท่านผู้ชมไปบัดนี้เราไปเบิ่งนำกันเนาะ ทางในน้ำตกตาดคอนพะเพ็ง
เอา
เนาะปีสองพันยี่สิบสี่นี่เราจะมีหยังเปลี่ยนแปลงเราจะสิไปเบิ่งพร้อมๆกัน ไปทีมงาน
มึงมาเป็นไผเถื่อแต่ว่าดินบะ
ไป
มึงมาหลายเถื่อ
หลังจากที่ว่า
ฮะ
เมื่อคืนนี้เนาะอ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พวกเราก็ไปเคาน์ดาวน์อยู่ที่ ดอนเดชเนาะ หลังจากตื่นเช้ามาแล้วก็พากันมาเที่ยวคอนพะเพ็งต่ออันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมทางเข้า ทางเข้าคอนพะเพ็ง ทางย่างเข้า
นี่นะไม่เกี่ยว
ให้ก็บ่ตั้งจักเจ้า
จะหน่อยอันยังกับพะลูก
โอ้หลังจาก
ประตูหลังโหลึ
เนาะเฮ้ยหลังอ่าแต่แต่ก่อนแต่ก่อนเรามาบ่ทันมีร้านค้าเดะนี่
ย่องน้องตัวเองเออปลดกระเป๋าให้เลยว่ะเอาเอาเลยว่ะ
เบื้องขวานี่ก็จะเป็นร้านค้าขายขนมข้าวต้มเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นร้านค้าสามารถ ซื้อน้ำซื้อหยังได้แล้วก็ เบื้องซ้ายเรานี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เนาะห้องน้ำ อ่ามีตำสมน้ำอีก ตอนนั้นก็เป็นเฮือนทรงลาวเดิมเนาะเฮือนเก่า โอ้มีตำบักหุ่งกับตำส้ม
ដេញបើយើងដូរគេគេមិនសប្បាយចិត្ត ទេ แม่บ่อยากกินให้ลูกเลย
แซ่บๆเนาะ เป็นประตูเขาเฮือน มันเป็นร้านกาแฟได้นี่เนาะ คำมาคอฟฟี่
มาเยภาษาไทยจ้ะไอเวีย
ไปโอ้ยสบายยกว่าจะพูดเสีย
อ๋อ
บ่เฮาคือต่างประเทศ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบอน ซื้อปีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้คนลาว จะได้เสียค่าธรรมเนียมเขาบ่หรือว่าจะเข้าฟรี
อันทางทางนี้แหละเด้อ
โอ้เจ้า
สบาย
สบายดี
เนาะเป็นพนักงานอยู่คอนเพลงเนาะ
เจ้า
อันเดี๋ยวนี้เนาะคนลาวแม่นเขาฟรีเนาะ
โอ้ได้ดีเลยเจ้า
โดย แม่นคนลาวแม่นเพิ่นให้เขาฟรีถ้าว่าเป็นคนต่างประเทศน่ะก็เสีย สามสิบพันกีบ
อ๋อสามสิบพันกีบต่อทานเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าขอบใจหลายๆฉะนั้นแล้วพอเฮาได้เข้าฟรีท่านผู้ชมมาครบแก๊งมีแต่คนลาวเบิด บ่คือกูหมู่เด้อผู้นี้เด้อผู้นี้คนต่างประเทศนี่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  เสียสามสิบพัน
อันยองฮาเชโย
แน่เสียสามสิบพัน
เสียสามสิบพัน
เออ
โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะคนลาวเฮา
ทินโน
หรือว่า
ทินโนเอง
คนต่างประเทศเพิ่นเสียสามสิบพันต่อหนึ่งคนเนาะ ฮะ เฮาได้ซื้อปีเฮาอันไหนบ่มีมีจีปีบ่หรือว่าเฮาเขาเลย
คนลาวเขาฟรีเลยนะ
โอ้เขาเลยเนาะไปที่เฮาเขาจี้ อ่ะ
Please
อ่า
อันนะเฮาอยากมีแจ้งเนาะอันเป็นข่าวที่ดีนะ อันคือวันที่ สิบสองหาวันที่ สิบสามเนี่ยเพิ่นจะจัดงานอลังการเป็นเป็นปีที่ยิ่งใหญ่จัดงานอยู่ฮอต้นไม้มณีโขนเนาะเนื่องจากว่าก็เป็นปีที่ว่าเป็นปีท่องเที่ยวแน่นะเออ
โอ้เพิ่นจัดงานต้นไม้มณีโขด
แม่นวันที่ สิบสองหาวันที่ สิบสาม เดือนนี้เด้อ
ของเดือนนี้โอ้
โดย
โอเคเนาะทางประสบเนาะเชิญชวนมาร่วมพิธีน้ำเพิ่นเด้อวันที่
โดย
สิบสอง สิบสาม ของเดือนหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่เนาะเพิ่นสิจัดงานเฉลิมฉลองต้นไม้มณีโขดยิ่งใหญ่อลังการเนาะ ของปีนี้
รถคันเดียวลิน
โอเคไปะเฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกันบาด อ่ะอ่ะเจอแต่คนรู้จักกันเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็แขกคนมาเที่ยวหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะเนื่องจากว่าเป็นปีใหม่สากลแหน่เป็นมื้อทำอิฐของปีเนาะปีสองพันยี่สิบสี่โอ้ยกล้วยเป็นขี้หญ้า
ว่าเราจะจ่าย
จะบ่ได้เสียสาจะบ่ได้เสียสามสิบพันบ่
เสียสิบพัน
จะคือคนเขมรปานนั้นนะ
รถมาสองคันเขาบอกมาคันเดียวกันแล้ว
เอาคันเดียว
บ่จะคือคนกัมพูชีนะจะบ่ได้เสียบ่
เสียอะไร
เขาเสียเงินสิบพันพุ่นน่ะ
บ่
คนลาวเขาฟรี
คนลาวเขาฟรีเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บัตรข่อยผัดเสียเงิน
เขาเก็บเอาตะกี้ไม่ได้ขับมาเลยแหละฟรีเลยแหละ
อ่าก็คนลาวฟรีต่างประเทศเสียอยู่
บ่นี่เสียค่ารถน้ำในตรง
อ๋ออ่าเออธรรมดาเด้อเสียค่าจอดรถเนาะค่าจอดรถเป็นเรื่องปกติเนาะท่านผู้ชมเนาะเราต้องได้เสียเด้อเนาะเพื่อบูรณะรักษาสถานที่เพิ่นเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติย่างเข้ามานี่ก่อนจะฮอดบ่อนที่เพิ่นวางไว้บ่อนที่เพิ่นวางต้นไม้มะนิโคดนี่ก็สิมีบ่อนขายบ่เป็นธูปเทียนเนาะเพื่อว่าให้เราไปสักการะบูชาต้นไม้มะนิโคดขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออปีใหม่เดือนใหม่
ขอพรมาหอนมาเทิงเด้อนางเด้อ
อะซื้อธูปซอยเพิ่นให้
ขายจังได้
คันบักเบงข้าวครูซ่าอะไรถูกนั่น
จะได้เพิ่นก็ว่าขายจะได้จะเอาเงินมาแล้วก็เอาบักเบงไปเว้าหยอกนะท่านผู้ชมนะ
ถามแม่น้องเขาอ่ะ
วันนี้แขกมาหลายบ่ล่ะสาว
หลายอยู่
โอ้หลายอยู่เนาะแม่นแหละ
ครัวละครูตัวนี้มันคือตัวต่ำตัวสูงเลยมึงเนาะตัวนี้คือสูงกว่าหมู่
ทูบเฮามันบ่ครบสามคน
ดี
เออ
ให้จับเอาแม่
เลือกเอา
ครูมันตัวนี้บอก
เออจะก็เบิ่งเอา
นี่นี่นี่แม่ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
แต่ถูกน่าจะเกียงเขาเด้อ
อยู่เทิงบ่มีบันได
บอมันลบหมอแต่มุ้ยไผไก่ก็เรียกว่าไก่อยู่ลุงเด้อ
โอ้แสดงว่าถ้าเฮาสิไปไต่ธูปอยู่ต้นไม้มะนิโคดนี่แม่นว่าท่านผู้ชมสามารถไต่ธูปอยู่นี่ได้เลยเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าอยู่เทิงหันมันไต่บ่ค่อยอยู่ปานใดมันอยากล่มเนาะมันเหมาะก็ถือว่าไต่อยู่บ่อนเพิ่นขายเลย
ไปกราบไปไหว้ปีใหม่เด้อขอโศกเด้อครูหนึ่งเจ้าพัน
จับให้แม่
ถือว่าแขกคนหลายเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ ย่างแต่แถวเนาะตั้งแต่ปากประตู จนฮอดพี้ เนาะแขกหลายถือว่ามื้อนี้ก็มีกรุ๊ปทัวร์ลงเนาะ มีกรุ๊ปกรุ๊ปทัวร์ลงแหน่แล้วก็ ญาติพี่น้องพ่อแม่ประชาชนมาเที่ยวแหน่ขนาดเราเองก็ยังมาเที่ยวคอนพะเพ็งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สบายสบายสบาย
โอ้ยเซนี่เซนี่นี่จักหมดเนาะ
ฮะ เอานี่เอื้อยได้นี่
บ่
แมน
โอ้โดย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 อ่าผู้ดีแหละได้อุดหนุน
พี่น้องๆอยู่ในเครือเลยโดดได้นี่
อืม แถมเลยสันบักเบงสามคู
เอออยู่ดีมีแห้งสบายดีปีใหม่เด้อ แสนอันนั้นขอเห็นเจ้า
ได้แล้ววะ
ใส่มือได้ใส่มือได้แต่ว่าผมว่าจะถ่ายคลิป
ไปซะท่านผู้ชม
สามใส่บาท
ไปท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเฮาไต่ธูปไต่เทียนเรียบร้อยแล้วก็ซื้อหมักเบงหยังเรียบร้อยแล้ว บูชาหมักเบงแล้วก็เฮาสิไปขอพรเนาะบัดนี้เนาะกับ อ่าอยู่ที่ต้นไม้มณีโคที่ว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ว่า หลายๆคนอาจสิรับรู้แล้วก็ชาวโลกก็รับรู้เนาะถึงว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชื่อเพิ่นก็แม่นต้นไม้มณีโคเนาะ เพิ่นก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะท่านผู้ชม พุ่นน่ะแว่นนะจักสิว่าจักมิดเนาะ อ่าที่ว่าฮอดแล้ว
เออเอาแบบขอพรอยู่นี่ก่อนเราแต่งกันเลย
ก็ มีแต่ให้เพิ่นไต่ธูปขอพรก่อนเนาะเดี๋ยว ข้าพเจ้า จะพาท่านผู้ชมย่าง ไปเบิ่งต้นไม้มณีโคตว่าจะเป็นต้นแนวใดเนาะเพิ่นเก็บรักษาไว้แนวใด ฮะ เฮ้ย
ไปใช่ไหม
อ่ะเราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆ ต้นไม้มณีโคตต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ แว่นนี่สิบ่สิบเมตรพุ่นบ่ท่านผู้ชม สิบเซนหนาขนาดเนาะแว่นเพิ่น นี่ก็คือลำต้นของเพิ่นเนาะจะมีสามลำต้น จะมีสามลำต้น ถือว่าเพิ่นเก็บรักษาไว้ เป็นอย่างดี นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาเนาะท่านผู้ชมของต้นไม้มะนิโครธเนาะจะเป็นภาษาลาวและก็ภาษาสากลที่อยู่ด้านข้างกันเนาะอ่าเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นอ่ะบ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมสิอ่านทันบ่ปะมีแต่บัดนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำตกตาดคอนพะเพ็งในป่านนี้นะถือว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ตุงบ่ได้มาโดนแล้วถือว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วเนาะบ่ได้มาปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ย่างเข้ามาไปเราลงไปเลยบาดนี้
Gérard, je sais pas si tu te rappelles de Gérard.
มาขายเครื่อง
ใจเด้ย
ไปบ่ขึ้นไปทางเทิงไป ถือว่าคนหลายเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ ตัวนี้ก็เป็นจุดเนาะ เป็นจุดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มณีโคตร คันซ่าตุงเดานี่สิแม่นว่าตัวนี้นี่แม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นปล่อง แล้วให้ยืนเบิ่งต้นไม้มณีโคตรว่าอยู่จุดนี้นี่นะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่กี้นี่แม่นต้นไม้มณีโคตรจะอยู่จุดนี่แหละอยู่ในบริเวณนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำบกลงหลายก็เห็นเป็นพะลานหินหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มณีโคตร เนาะ เป็นจุดของเพิ่น โอเคไปกินกะแลมทาก็ได้ นะ ย่างขึ้นมาด้านเทิง อยู่ด้านเทิงนี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าย่างเมื่อยมาแล้วร้านกะแลมก็มี น้ำดื่มก็มีข้าวต้มขนมกาแฟกาแฟเนาะ นี่
สิบพันบักขามหวาน
แม่นบ่บักขามหวานบ่
โรย
แน่จะบ่เข้ากล้องบ่ แล้วอยู่ด้านหน้าของร้าน
ไอโอ
Coffee Shop นี่เราก็สิมี
สิบพันนะ
เราก็สิมีอ่า บ่อนโอซิซ่านั่งหลิ้น แล้วก็จุดถ่ายรูปชมวิว ตัวนี้เพิ่นก็มีป้ายเนาะเขียนว่าอุทยานน้ำตก คอนพะเพ็งก็สามารถถ่ายรูปได้ เป็นบรรยากาศโดยรวม นี่หลังจากย่างเมื่อยแล้วได้หยังมากินบาดนี้
กะแลมกะแลม
ได้กะแลมมากิน
หกแสน
ซื้อมาในที่อันหนึ่ง
ฮะ
ซื้ออีกในที่อันหนึ่ง
เอาอีกบ่อันสามสิบพัน
แม่น อ่าสามสิบพันก็กินกินนำกันอีก
เออ
โอ้ยเมียเพิ่นประหยัดกินนำกันเพิ่นว่า
หลายเปลือง
นี่เนาะนั่งทำยางเมื่อยแล้วอยู่ นี่เพิ่นก็สิมี coffee shop นะครับขนมเอ๊ะนั่งนี่ก็ได้
រឿងអីវាវាត្រឡប់មកវិញដើមហើយល្អជាងដើមទៀតជាន់រង។